เข้าไปปักหลักในการรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฉนวนกาซาแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นว่ามีการรายงานเนี่ยว่านักข่าวหรือผู้สื่อข่าวในพื้นที่ถูกกองกำลังอิสราเอลนั้นมีการโจมตีนะล่าสุดนี้องค์กรสื่อและสิทธิมนุษยชนประมาณ หกสิบ แห่งนะคะไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการปกป้องนักข่าวสถาบันสื่อมวลชนระหว่างประเทศ Human Rights Watch แล้วก็มี Free Press Unlimited เนี่ยได้มีการยื่นข้อเรียกร้องแล้วออกแถลงการค่ะมีการเรียกร้องไปยังสหภาพยุโรปนะคะมีการส่งจดหมายไปที่โจเซฟ บอเรลหัวหน้านโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปและก็วาลดิส คอมโปสกิสคนนี้เป็นรองประธานฝ่ายบริหารคณะกรรมาธิการยุโรปในข้อความเนี่ยที่มีการส่งเสียงเรียกร้องไปที่สหภาพยุโรปก็คือว่าทางองค์กรสื่อต้องการที่จะให้สหภาพยุโรปนั้นระงับข้อตกลงความร่วมมือกับอิสราเอลและใช้มาตรการคว่ำบาตรที่มุ่งเป้าไปถึงผู้ที่ต้องรับผิดชอบเพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่สื่อมวลชนผู้สื่อข่าวช่างภาพเสียชีวิตมากที่สุดมีนักข่าวแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อชาวปาเลสไตน์มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ รายถูกสังหารโดยกองกำลังติดอาวุธของกองกำลังอิสราเอลและก็มีนักข่าวชาวเลบานอนสามรายนักข่าวชาวอิสราเอลหนึ่งรายด้วยกัน แล้วก็นอกจากนี้นะคะในบางช่วงบางตอนเนี่ยยังมีการระบุว่ากองกำลังอิสราเอลเนี่ยมีการเล็งเป้านักข่าวระหว่างที่มีการบุกโจมตีฉนวนกาซามีการควบคุมตัวโดยไม่มีการตั้งข้อหาบางคนเนี่ยจู่ๆก็หายตัวไปเฉยๆแล้วก็มีการห้ามสื่ออิสระเข้าถึงฉนวนกาซาโดยสิ้นเชิงซึ่งสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะในในการสู้รบหรือว่าการตอบโต้ที่ฉนวนกาซานั้นแม้ว่ากองกำลังของอิสราเอลทางการอิสราเอลนะเคยมีการออกใบอนุญาตให้กับนักข่าวต่างชาติประมาณ สองพันแปดร้อย คนแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปรายงานข่าวในฉนวนกาซาได้หนึ่งในหัวหน้าองค์กรนักข่าวไร้พรมแดนประจำบรัสเซลส์จูลี่มาเซอร์ซักเนี่ยบอกว่าวันนี้เองข้อตกลงความร่วมมือของสหภาพยุโรปต้องการที่ให้กดดันไปที่รัฐบาลของอิสราเอลบอกว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้ถือว่าเป็นการเหยียบย่ำข้อตกลงที่มีการพูดคุยกันอย่างชัดเจนค่ะ
ครับในขณะที่มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับมีการออกมาเปิดเผยว่าสหรัฐอเมริกานั้นร่วมมือกับอิสราเอลนะครับในการแลกเปลี่ยนข่าวกรองแล้วก็พยายามที่จะค้นหายาย่าซินวานะครับผู้นำฮามาสคนใหม่
ค่ะ
ตามการรายงานข่าวนั้นบอกว่าสหรัฐเนี่ยได้มีการส่งเครื่องมือนะครับที่หยั่งความลึกด้วยสัญญาณเรดาร์เพื่อแบ่งปันข่าวกรองไล่ล่าเนี่ยครับ ยาย่าซินวาผู้นำฮามาสคนใหม่นะครับซึ่งก็บอกว่าอิสราเอลและสหรัฐนั้นเนี่ยมีการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจด้านข่าวกรองดักการสื่อสารของยาย่าซินวาตั้งแต่ในช่วงระยะแรกของสงครามฮามาสตอนนั้นเนี่ยยาย่าซินวายังใช้โทรศัพท์มือถือและดาวเทียมในการติดต่อสื่อสารหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็หันมาใช้คนเนี่ยในการส่งสารด้วยกันเนื่องจากว่าการผลิตไฟฟ้านั้นขาดแคลนแล้วก็เพื่อเลี่ยงการดักฟังแต่ในช่วงที่ยาย่าซินวายังสื่อสารกับองค์กร พวกเขาเนี่ยทางเครื่องมือปกติทีมเฉพาะกิจสามารถตรวจจับสัญญาณโทรศัพท์ของยาย่าซินวาสนทนากับเจ้าหน้าที่ฮามาสซึ่งในช่วงนั้นเองโยฮาฟกันเลนรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลเนี่ยก็ผลักดันให้รัฐบาลเนี่ยยอมไฟเขียวให้ส่งเชื้อเพลิงเนี่ยเข้าไปในกาซาเพื่อที่จะผลิตไฟฟ้าได้เพื่อที่จะให้ยาย่าซินวาเนี่ยยังคงใช้โทรศัพท์มือถือในการสื่อสารเพื่อที่อิสราเอลเนี่ยจะได้ดักฟังว่าเขาสั่งการเนี่ยบรรดากลุ่มฮามาสอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ
แต่ไม่สามารถเนี่ยครับชี้พิกัดของยาย่าซินวาได้ว่าอยู่ส่วนไหนแต่การดักฟังนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยให้ทีมเฉพาะกิจเนี่ยสามารถปฏิติประต่อเรื่องราวทั้งหมดได้พอสมควรแล้วก็คาดกันว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในอุโมงค์ช่วงแรกเนี่ยก็มองว่าพวกเขาเนี่ยนะครับใช้ชีวิตอยู่เนี่ยครับแถวแถวในส่วนของกาซาซิตี้นะครับกบดานอยู่แถวแถวนั้นแล้วก็บอกว่าจากการสื่อสารของยาย่าซินวาเนี่ยรู้ว่ายาย่าซินวาเนี่ยจะฟังข่าวนะครับภาคค่ำของอิสราเอลในเวลาสองทุ่มทุกวันแล้วหลังจากนั้นก็มีการสื่อสารเนี่ยนะครับ ไปกับบรรดากลุ่มฮามาสด้วยกันแต่ว่าหลังจากที่เขาเลิกใช้อุปกรณ์เหล่านี้ไปการสื่อสารนั้นลำบากนะครับเขาบอกว่าช่วงแรกเนี่ยการกบดานของยาย่าซินวานั้นอยู่ใกล้กับอุโมงค์กาซาซิตี้เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยไปพบคลิปเนี่ยนะครับว่ายาย่าซินวาเนี่ยย้ายออกจากอุโมงค์เนี่ยฮะคลิปนี้
ค่ะ
กับครอบครัวหลังจากนั้นเนี่ยครับก็ไปอยู่ใกล้กับข่านยูนิสแต่ว่าช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขาหนีออกจากอุโมงค์นะฮะออกจากบังเกอร์ ในส่วนของข่านยูนิสเขาบอกว่าน่าจะออกแบบเรียกว่าจวนตัวเนื่องจากว่าตอนที่เข้าไปในอุโมงค์ทหารอิสราเอลเนี่ยไปเจอเงินราวหนึ่งล้านเซเกลหรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณเก้าล้านสองแสนบาทถูกทิ้งเอาไว้ก็คือเรียกว่ารีบไปอ่ะไม่ได้เก็บอะไรไปเลย
ค่ะ
นะครับในขณะที่โมฮัมเหม็ดเดอีฟผู้นำสายทหารฮามาสและ อิสมาอิลฮานิเย่เนี่ยผู้นำปีกการเมืองฮามาสสิ้นชีพมาเนี่ยยาย่าซินวาถือว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของสหรัฐและอิสราเอลในการที่จะจัดการกับเขาคนนี้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังหาตัวไม่พบแล้วไม่รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหนเพราะว่าเลิกการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการติดต่อสื่อสารนั่นเองครับ
ค่ะ ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะกองกำลังอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะคะแม้ว่าจะมีการโจมตีการตอบโต้กันเนี่ยแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยแล้วเสร็จภายในหนึ่งวันหลายคนก็เลยมองว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นนะหรือว่าเป็นจุดสุดท้ายเนี่ยสำหรับการโจมตีระหว่างกองกำลังอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮิสบอลเลาะห์นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าวันนี้ยังคงต้องจับสัญญาณกันต่อไปนะคะอย่างเจมส์ดอร์ซี่นักวิจัยพิเศษอาวุโสของสิงคโปร์เนี่ยให้ความเห็นแบบนี้ว่าการปฏิบัติการการตอบโต้การโจมตีระหว่างกลุ่มฮิสบอลเลาะห์และกองกำลังของอิสราเอลเนี่ยจะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายไม่ต้องการที่จะเพิ่มความตึงเครียดหรือว่าความขัดแย้งหรือแม้กระทั่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้หลายฝ่ายอาจจะมองว่าอาจจะเป็นการส่งสัญญาณกดดันไปที่สหรัฐกาตาร์หรือว่าอียิปต์ที่เป็นตัวกลางในการเจรจาให้มีการหยุดยิงที่ฉนวนกาซาอีกคนหนึ่งก็คือชองลุปซามานคนนี้ก็มองว่า กลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั้นมีความระมัดระวังในการโจมตีแล้วก็มุ่งเน้นเฉพาะสถานที่ทางทหารเท่านั้นแต่คำถามวันนี้แหละคือการโจมตีที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นเพียงบทสุดท้ายหรือว่าเป็นบทแรกนะคะแต่ว่าสิ่งที่เห็นณตอนนี้คือการตกลงเจรจาอยู่อย่างชั่วคราวระหว่างกองกำลังอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนั้นยังไม่สามารถพูดคุยและยุติได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับปิดท้ายข่าววันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศซูดานนะฮะมีการรายงานข่าวนะครับว่ามีเขื่อนทางด้านตะวันออกของประเทศซูดานนั้นแตกนะครับหลังจากเกิดฝนตกหนักหลายวันทำให้มวลน้ำทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านหลายสิบแห่งล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสามสิบศพด้วยกันนะครับตามการรายงานข่าวนั้นบอกว่าเขื่อนในรัฐเรสซีทางตะวันออกของประเทศซูดานแตกนะครับทำให้มวลน้ำทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านอย่างน้อยยี่สิบแห่งมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามสิบศพมีผู้สูญหายอีกจำนวนมากมีการออกมาประกาศเตือนนะครับว่าเวลานี้เนี่ยนะฮะก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากว่าเวลานี้เองนั้นยังคงมีเกิดฝนตกด้วยนะครับตามการรายงานนั้นบอกว่าเขื่อนอาบัตที่แตกนั้นเนี่ยอยู่ห่างจากกรุงพอร์ตซูดานเมืองหลวงเนี่ยนะครับ ไปทางตอนเหนือประมาณสี่สิบกิโลเมตรเผชิญฝนตกหนักหลายวันจนรับน้ำไว้ไม่ไหวตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านตั้งแต่อาทิตย์ที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขื่อนจะแตกลงในขณะที่โอบาเอสซาอารุณผู้อำนวยการสำนักงานจัดการน้ำของรัฐเรซีระบุผ่านข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน WhatsApp เนี่ยบอกว่าเหตุน้ำท่วมทำให้พื้นที่ประสบเหตุเสียหายจนทำให้ ไม่มีสภาพเดิมระบบไฟฟ้าและท่อส่งน้ำประปาเนี่ยถูกทำลายฮะคุณผู้ชมนี่ฮะ เจ้าหน้าที่เข้าถึงที่จุดเกิดเหตุกลุ่มแรกๆเนี่ยบอกว่าน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้มีผู้สูญหายราวๆสองร้อยคนด้วยกัน แล้วก็เห็นคนศพคนงานในเหมืองทองหลายคนรวมถึงอุปกรณ์ของพวกเขาถูกพัดพามากับกระแสน้ำท่วมสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติเปิดเผยนะครับว่าในพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีผู้คนอาศัยอยู่ราว ห้าหมื่น คนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้โดยย้ำว่าตัวเลขดังกล่าวนับเฉพาะพื้นที่ฝั่งฝั่งตะวันตกของเขื่อนในขณะพื้นที่ตะวันออกนั้นเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปได้นะ
อา
ตอนนี้คือแค่ฝั่งเดียวเนี่ย
ค่ะ
นะก็คือมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสามสิบรายสูญหายอีกสองร้อยคน มีการเปิดเผยว่าเขื่อนอาบัตเนี่ยเป็นแหล่งเก็บน้ำจืดที่สำคัญของเมืองพอร์ตซูดานซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยงานรัฐบาลสถานทูตองค์กรช่วยเหลือรวมทั้งสนามบินกับท่าเรือทะเลแดงและมีผู้พลัดถิ่นหลายแสนคนอาศัยอยู่ที่นี่ทั้งนี้เขื่อนถนนและสะพานต่างๆของซูดานเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่ได้รับการซ่อมแซมบำรุงมาเป็นเวลานานเพราะว่ามันเกิดสงครามระหว่างกองทัพซูดานกับกองกำลังถึงกึ่งทหารที่เคลื่อนที่เร็วทำสงครามกลางเมืองมากันตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะทำให้สองฝ่ายนั้นเนี่ย คือเรียกว่าทุ่มทรัพยากรเนี่ยไปในเรื่องของการทำสงครามไม่ได้เอามาดูแลเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเลยนะฮะ
อืม
ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลซูดานออกมาเปิดเผยนะครับเมื่อวานนี้ว่ายอดผู้เสียชีวิตในฤดูฝนของประเทศนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหกสิบแปดศพ ตลอดทั้งสัปดาห์รวมกันมาแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งร้ อยสามสิบสองศพด้วยกัน สาเหตุมาจากน้ำท่วมนะฮะ ทั้งทั่วทั้งประเทศสหประชาชาตินั้นบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีชาวซูดานต้องอพยพพลัดถิ่นเพราะเกิดฝนตกหนักเนี่ยนะอย่างน้อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คน คุณผู้ชมคือประเทศเนี่ยลำบากอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เกิดการสู้รบในประเทศ ตอนนี้เกิดเรื่องของภัยพิบัตินะเขื่อนแตกฝนตกน้ำท่วมนะที่ประเทศซูดานครับ
เอาละค่ะนี่คือข่าวสารต่างประเทศนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงแรกของท็อปข่าวเที่ยงค่ะช่วงหน้ามีหลายประเด็นต้องติดตามนะแม้ว่าวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะมีการให้สัมภาษณ์เนี่ยระบุเลยว่าครม.ใกล้ละใกล้ที่จะนิ่งแล้วนะคะมีการส่งรายชื่อรัฐมนตรีในการตรวจสอบคุณสมบัติแต่ว่าเรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นในประชาธิปัตย์วันนี้หัวหน้าพรรคคุณเฉลิมชัยออกมาให้สัมภาษณ์เองในช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ